สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูแลบอนสีช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้อย่างไรให้สวย อยู่แบบนี้ตลอดนะคะให้พุ่มกอใหญ่แล้วก็ใบ เต็มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ให้ดูกันเลยนะคะว่า เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปกติบอนสีก็จะทิ้งกอใช่ไหมคะ เขาก็จะทิ้งกอแบบนี้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างต้นนี้นะคะจากประสบการณ์นะคะ เสร็จแล้ว ก็ ใช้การที่ ทำหลังคานะคะ ทำหลังคากรองแสงให้เขาตอนแรกเขาอยู่กลางแดดใบจะไหม้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละใบไหม้หมดนะคะที่เป็นไหม้แบบนั้นนะคะก่อนหน้าที่จะทำหลังคามันร้อนมากก็เลยต้องทำหลังคาให้เขา จากว่าใบเขาไหม้แล้วก็ทำหลังคาประมาณสัก 4-5 วันได้ค่ะเพื่อนๆก็จะมีสภาพแบบนี้เลยนะคะสดใสขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ สีก็จะเริ่มสวยขึ้นมาเหมือนเดิมปกติคือ เริ่มจะเป็น ไหม้นะคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มสวยกลับมาเหมือนเดิมนะคะเนี่ย คือหน้าตาของเขาก็จะสวยสด ขึ้นมานะคะนี่ค่ะ จะให้ดูกันเลยนะคะว่าเขาสดใสขึ้นมากเลย โดยการที่เรานะคะ รักษาอุณหภูมิความร้อนแล้วก็ความเย็นให้เขาเนี่ยค่ะเคล็ดลับที่ดูแลเขานะคะคือนี่ใบเขาก็จะเป็นลายแบบนี้เลย ปกติร้อนนะเขาจะทิ้งกอแบบนี้นะคะเพื่อนนี่คือตัวอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่ทำนะคะ แล้วก็ใบไหม้นะคะพอทำหลังคาให้เขาสักประมาณ 4-5 วันนะคะเราต้องเดินน้ำให้เขาตลอดเวลาเลี้ยงน้ำเขานะคะ เลี้ยงน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าให้เขาขาดน้ำนะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็ใช้ บัวรดน้ำเช้าเย็นก็ได้นะคะอันนี้คือรดตลอดเวลาบอนเลยไม่ทิ้งกอนะคะไม่ทิ้งนี่ค่ะ แต่ที่ต้นเมื่อกี้ที่ให้ดูคือทดลองนะคะ ปล่อยเขาแบบนั้นแล้วก็ไม่ดูแลเขานะคะคือมันจะไหม้แบบนั้นนะคะแล้วตอนนี้พอเราดูแลจริงๆเขาจะสวยมากเลยแม้แต่อิเหนาที่เราไม่ได้สนใจมานานเนี่ย เขาก็จะสวยฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือ นี่ก็คือ ก่อนหน้านี้คือใบไหม้นะคะใบไหม้หมดเลยนะคะและนี่เพิ่งจะฟื้นนะคะเพื่อนๆก็เลยรู้เคล็ดลับว่าต้องทำยังไงก็ต้องทำหลังคาให้เขานะคะ พอทำหลังคาให้เขาเสร็จเราต้องเดินน้ำตลอดเวลานะคะเพื่อนๆแล้วก็ ดูแลว่า ใบของเขาเหมือนต้นนี้นะคะก่อนหน้านี้คือ คือดูแล้วมันจะเน่านะคะ คือมันร้อนจัดนะคะ แล้วกุหลาบแดงก็ใช้สูตรดูแลบอนสีนะคะที่เคยแนะนำไปคลิปก่อนๆนะคะเพื่อนๆลองไปไล่ดูนะคะสูตรบำรุงบอนสีนะคะที่มีไข่แล้วก็ ชูรสนี่แหละค่ะแล้วก็แบน มันมีอยู่หลายสูตรนะคะ แล้วนำมารดนะคะเนี่ยพอทำแล้วก็แตกกอแตกยอดแบบนี้แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะใบแบบนี้คือก่อนหน้านี้คือเขาจะหมดปุ๋ยนะคะเราก็ต้องดึงออกมานะคะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะดึงเลยนะคะเนี่ย คือเป็นการกระตุ้นให้เขาแตก เนี่ยค่ะกุหลาบแดงทำก่อนหน้านี้คือจะเป็นใบห้อยแบบนี้เยอะนะคะแล้วดึงเลยค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะพอดีมือเดียวเนี่ยค่ะดึงเลยนะคะที่จริงดึงให้ขาดนะคะ อันนี้คือดึงไม่ออกนะคะ ดึงออกเลยนะคะเพราะว่า เนี่ยเพราะว่าเขามีใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยดูค่ะ ความที่เขาแตกหลอดเร็วนะคะ นี่คือสูตรที่กุหลาบแดงดูแลบอนสีนะคะ จากต้นนี้ ไม่มีใบไม่มีอะไรแล้วนะคะเพราะว่า มันร้อนจัดแล้วก็ใบมันไหม้นะคะแล้วก็ตอนนี้พอว่าทำสูตรปุ๋ยให้เขา ดูนะคะ เนี่ยเขาจะแทงหลอดออกมาเร็วและกำลังออกเต็มเลยนะคะเนี่ยแทงออกมาเต็มเลยเห็นไหมคะ ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกวนอิมก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆถ้าใบบอนมันเริ่มจะ ดำเพื่อนๆดึงออกเลยนะคะไม่ต้องเสียดายเพราะว่าตอนที่เราดึงออกอ่ะเขาจะ เหมือนที่เราดึงออกอ่ะตรงโคนที่ข้อต่อนะคะ ที่ข้อต่อนะคะเขาก็จะแตกออกมา แตกหน่อแบบแน่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะพอทำหลังคาแล้วก็ตีน้ำนี่ก่อนหน้านี้คือเขาโดนแดดเยอะ แต่พอทำหลังคาได้ไม่กี่วันสีเขาผิดกันเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทำแบบนี้ให้เขานะคะตอนแรกก็เป็นชั้นเดียวนะคะเพื่อนๆพอชั้นเดียวแสงเขายังไม่ได้มันก็ยังไหม้อยู่นะคะ พอไหม้เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งให้ มันสีแล้วก็เข้มขึ้น ให้มันมีการกรองแสงได้เยอะขึ้น แล้วกุหลาบแดงก็มาสังเกตว่าใบเขาจะสวยขึ้นนะคะ ใบสวยมากเลย เนี่ยทำแค่ประมาณไม่กี่วันเองนะคะแล้วก่อนหน้านี้คือเขาจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาโดนแสงเยอะนะคะ โดนแสงแดดไหม้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเหมือนกันเลยจะเป็นบอนบ้านๆหรือจะเป็น นี่ก็เหมือนกันต้นนั้นก่อนหน้านี้ก็คือกุหลาบแดงต้องดึงออกหมดเลยนะดึงออกให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆดึงออกให้หมดเลยแล้วก็ นั่นแหละเขาก็เริ่มแตกแขนงขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกันนะคะเหมือนร่อนทองนี่ก็เหมือนกัน นี่ก่อนหน้านี้คือใบไหม้ แต่พอทำหลังคาให้เขาใหม่ดูนะคะสี สีมันนี่ที่โดนแดดนะคะโดนแดดก่อนหน้านี้นะคะให้ดูเลย โดนแดดจัด แต่พอกุหลาบแดงทำหลังคาให้ใหม่เนี่ยดูเลยนะคะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าร่อนทองตัวนี้กลับมาสีสวยเหมือนเดิมนะคะคือเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ดูแลบอนสีนะคะบางคนก็ถ้าเราปล่อยไว้แสงแดดจัดๆอ่ะมันจะ เน่า หรือมันจะเหี่ยวมันจะเฉาใบจะไหม้ค่ะสีก็จะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเรา ทำหลังคาให้เขาบ่อยๆนะคะทำหลังคาแบบนี้ให้เขาแล้วเรามารดน้ำแล้วสังเกตเลยค่ะ 4-5 วันบอนของเราจะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะเคล็ดลับที่ดูแลบอนสีง่ายๆนะคะเหมือนตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไก่สุดสงวนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไก่สุดสงวนที่ปลูกกันมาปกติเขาจะให้แขนงช้ามากเลยนะคะ แต่นี้ค่ะเนี่ย คือเขาเพิ่งแทงขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ทำหลังคาเขาออกมาแล้วก็สีสวยนะคะก่อนหน้านี้ใบไหม้นะคะแล้วก็ดึงทิ้งไปแล้วนะคะใบมันไหม้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะพุ่มใหญ่กอใหญ่มากเลยตัวนี้ กอใหญ่มากใบใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้ไก่สุดสงวนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะต้นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็ เคล็ดลับง่ายๆนะคะที่จะให้เพื่อนๆลองไปศึกษาแล้วก็ลองทำดูนะคะ การดูแลบอนสีหน้าหนาวนะคะก็ เนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะดูต้นนี้นะคะ ดูสหัสเดชะหรือกวนอิมนั่นแหละค่ะตัวนี้นะคะเนี่ย ต้นนี้กุหลาบแดงเพิ่งจะแยกดูค่ะเพื่อนๆน่าจะถอนไปจิ้มน้ำพริกมากเลยมันเยอะ เห็นไหมคะ แต่ว่าถ้ามันโดนแดดเยอะนะคะใบไหม้จริงๆค่ะนี่เลยนี่ค่ะก่อนหน้านี้ มันโดนแดดเยอะนะคะนี่คือที่มันโดนแดดเยอะ นะคะ สีมันก็จะไม่สวยนะคะแต่พอว่าทำหลังคาให้เขาใหม่แล้วก็ตีน้ำบ่อยๆ ดูแล แบบนี้ตลอด ก็จะทำให้กลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะใช้เวลาสัก 4-5 วันก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะเหมือนกันเลยนะคะ ต้นนี้ต้นที่รักที่ห่วงมากที่สุดก็คือ <laughs> ปีกกินรีของน้องพี่ <laughs> เพราะว่าเขามีปีกเหมือนจะบินได้เลยนี่ค่ะ พอว่าทำหลังคาให้เขาสีก็สดกลับมาเหมือนเดิมนะคะก่อนหน้านี้คือใบเป็นแบบนี้หมดเลย ใบแบบน่าสงสารอะเห็นแล้วใจหายเหมือนกันนะคะ โดนแดดนะคะเนี่ยแต่พอแตกหลอดใหม่ออกมานี่คือสวยเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ดูนะคะ เขาสวยมากเลยเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ ปีกกินรี แล้วใบก็จะใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะนี่ เนี่ยค่ะ ดูนะคะเป็นปีกหรือเปล่านี่เพื่อนๆดูเลยนะคะว่าเป็นปีกไหมความที่เขาสวยมากอ่ะสวยจริงๆเลย นางฟ้าเลยค่ะตัวนี้ <laughs> เป็นบอนนางฟ้าตัวนี้เลยนะคะกับตัวนี้ก็คือเขาจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะตอนที่เขาโดนแดดนี่เพิ่งจะฟื้นนะคะ อันนี้ช่วงโดนแดดนะคะ ช่วงโดนแดด เห็นชัดเลยค่ะช่วงตรงนี้คือกุหลาบแดงเพิ่งจะเพิ่ม2ชั้นนะคะเนี่ยค่ะ เพราะตอนแรกจะทำชั้นเดียวก็ยังไม่พอนะคะเพื่อนๆแล้วพอว่าเขาแตกหลอดใหม่ทำหลังคาเสร็จสีก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ ดูค่ะ แน่นเอียดทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะกวนอิม เหมือนกันเลยนะคะทุกต้นค่ะแขนงเต็มนะคะ แน่นเปี้ยทุกต้นนะคะ นี่คือโดนแดดนะคะ แล้วพอใบที่เพิ่งออกมาใหม่ที่เพิ่งทำหลังคาก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะให้เห็นเลยนะคะ ว่าสวยประมาณไหนนะคะเหมือนกันเลยทุกต้นนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นฮกหลง เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะสำหรับใบที่มันเสีย เพื่อนๆดึงทิ้งเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราดึงทิ้งอ่ะมันจะแตกแขนงออกมาทางตรงที่ว่าเราดึงอะค่ะข้อที่เราดึงออกอะเขาจะแตกเร็วมากเลยเหมือนต้นนี้นะคะกุหลาบแดงดึงเกือบหมดเลยดูนะดูแขนงนะคะ แล้วใช้สูตรที่กุหลาบแดงทำอ่ะดูค่ะ เนี่ยสูตรที่ดูแลบอนสีที่ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเขาพอทำพอรดเสร็จใบเขาจะใบข้างล่างอ่ะเขาจะ ตายนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเขาจะผลิต แขนงใหม่ขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะทุกต้นเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะสูตรที่กุหลาบแดงทำอ่ะ จะแตกยอดเร็วมาก แล้วก็ ใบเก่าๆเขาจะทิ้งเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ เนี่ยเหมือนแบบนี้ดึงออกเลยนะคะ เพราะเขาโดนแดด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะเพราะว่าใช้เวลานานแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นการดูแลบอนสีช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งหน้าร้อนกันนะคะ ก็ ทำแล้วก็กลับมาสวยเหมือนเดิมก่อนหน้านี้คือใจเสียอยู่นะคะ <laughs> ใจเสียจริงๆว่า บอน จะเสียหมดแล้วเพราะว่ามันแดดมันแรงมากนะคะ โอเคนะคะพูดเยอะไปขอบคุณมากค่ะมียังไงก็ทักมานะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ